สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องอู้ยฮ้อนคัก ออกแดดบ่ได้เลยครับนี่ วันนี้ทีมงานเราอยู่กันยังไงครับช่วงบ่ายๆ โอ้ยพี่น้อง ทำอะไรลูกๆเต้าๆโอ้กำลังจะป้อน ฮะกำลังจะป้อนกันเหรอเอาป้อนป้อน
บ่ได้ป้อน
เอา พจก ทำไมหน้าแดง หน้าใหม่วะน่ะ
หน้าใหม่
ฮะ
ใหม่แดด
เออหน้าใหม่มันแดดแดดแรงมากเลย
ฮ้อนว่าซั่นเอ้าห้ามอยู่ยาก ซื้อรถบ้านมันดีนะผม
เออรถบ้านก็ยังคือขว่ำ
<laughs>
อ๋อผู้จัดการจะซื้อรถบ้านแล้วเหรอ
พอลุงพ่อไปไหนน่ะ โอ้ย
ห้องนี้ก็ได้นี่ พอขี่ห้องนึงนี่
แต่มันแคบ
แคบอยู่เอ้า ตามสบายตามสบายครับ บรรยากาศพักผ่อนครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ฮ้อนครับพี่น้อง เพิ่นกำลังลงไฟลงหยังครับ กำลังใจให้กับทีมงานด้วยพี่น้อง ฮ้อนเนาะฮ้อนคัก แดดคักแดดแน่ โอ้ยกินหยังทั้งพี่ โอ้เอาลุย พักผ่อนพักผ่อนตามอัธยาศัย อย่านอนหลายมันจะเป็นสร้างโอ้โห
เพิ่งได้นอน
ตลกไม่ได้เกิดเลย
2 ชั่วโมง
ตลกไม่ได้เกิดเลย
เพิ่งได้นอน2 ชั่วโมงเองครับ
อาบน้ำยังนี่แต่เช้า
ยังเลย ไม่อาบ
กินก๋วยเตี๋ยวปะ
เดี๋ยว
เออ ไปสั่งเลย
น่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมาก
ครับสวัสดีครับโอ้
พี่กินแล้ว
สุดยอด
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนหลาย
น่าอร่อยพี่กินแล้ว
พี่กินยัง
กินแล้ว อาบน้ำยัง
ยังเลยไม่รู้จะไปอาบตรงไหนตอนนี้
นี่ไง
ห้องน้ำอยู่ ไหน
มันมีสายไอ้นั่นเลย อาบในสายเลย
อ๋อนี่นะห้องน้ำนี่นะโอ้แจ๋วเลย
พี่ก็อาบนี่แหละ ฮะ
มันปิดไม่ได้หรอก
อะไรนะ
แก้ผ้าเลย
แก้ผ้าอาบเลย
แก้ผ้าอาบเลย ไม่มีใครดูหรอก ขนาดเยี่ยวยังเอาแหนบดึงออก ใครจะไปดู
เจียวยังเอาแหนบดึงออก
เออเอากินกิน
เอาเลย
ตามสบาย บรรยากาศนะครับผม อันนี้ มีก๋วยเตี๋ยวมา ขายนะครับขายดีมาก อิหยัง เขาขายก๋วยเตี๋ยวสิมากินมาม่าจั่งใด
อันขอน้ำร้อนน้ำเพิ่นครับ ยุค
น้ำร้อนก็40ส่ำกัน
ครับได้ครับยุคประหยัดครับผม
น้ำร้อนก็40
ครับ ขอแต่น้ำร้อนสิดอก
ใช้แหน่เงิน
อัน มันเงินบ่มีครับเลยอันเห็นร้าน
ใช้แหน่ใช้
ก๋วยเตี๋ยว
อย่าว่าบ่มี
บ่มีน้ำร้อน
อย่าว่าบ่ม
มันีมีอยู่ครับ มันขาดแสนอยู่วางร้อยนี่ล่ะ
โอ้ มาสองมื้อสามมื้อนี่ขาดแสนอยู่หว่างร้อย
ครับผม
90,000กว่าติซั้น
ครับ
แม่ห่าแดกดาก
ผมก็เลยมาอันขอน้ำร้อนอยู่ร้านเพิ่น
อืม
อันส่งใส่มาม่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมก็สิมาขอน้ำนำเพิ่นส่งใส่กาแฟครับ
โอ้สรุปแล้วมีแต่ขออย่างเดียว
ครับ
แม
เพราะว่ามางวดนี้มาเพื่อขอครับ
่ โอ้ กะบอสเพิ่นก็ขอคือกันเดะ ขอว่าให้เอาค่าตัว
โอ้โฮ ผมก็ขอคืนคือกันครับ
ขอว่า
ขอเงินแหน่ครับ
<laughs>
เออแต่ก็เบิ่งให้เปิดรอไว้แล้ว
อืม เออเลาใจดีเลาคนร้อยเอ็ดพู้นนะโอ้บ่แม่นคนสกล พอเออ
เราใจดีอีกจักหน่อยเราก็เอาซีนบดใส่ข่อยเดะ
อืม
อืม
กินกับข้าวบ่บัดนี้
บ่ข่อยบ่ทันอยากข้าวแม่เฒ่ากันไส
เออ
เดี๋ยวข่อยสิไปนั่งถ้ากิน
บ่อยากแหล้วสแต็กอยู่หมดมื้อ
ไปแตกใส่อยู่นี่ เราหัวตะลุกแหม
อืม กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องป๊าดทีมงานเรา
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ มาพบมาพอกัน
โอ้
มาพอแล้วค่ะ
อีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับช่อง
เออช่อง
กานต์ชัย
กานต์ชัยออฟ
ลำ
Official
กานต์ชัยลำเพลิน
เพลิน
Official ชื่อนะคะ
โอ้ย
กับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ
ฮ้อนค่ะพี่น้องกับ
อืม
คะมี ศาลาวัดโอเวอร์แมนศาลาให้พักอยู่เนาะค่ะกันเลิศเลิศค่ะ
สา พักคน
เออ
มื้อนี้
ค่ะเขาว่ากันนั่งกินผลไม้รากมา
เอ้าวันเกิดใครนี่
น้องไบเออร์
น้องเบเออร์ค่ะรวงหนาค่ะเบเออร์เพราะว่าบ่มีเงิน
โอ
สุกาวาไปดิ
จัด
เอ้าคือมีหมากอันหมากหว้าหมากหยังแหม
มีหอดอัน
มัน มีบักหมักมีบักอัน
หมากเม่า
บักมอน
บอไม่บักม้อนค่ะ มีบักไข่ผำเป็นลูก
เออ
มันเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง
เอา Happy Birthday
วันล่วงหน้าเนาะวันที่19จังพอกันมือแทกค่ะเพราะว่าวันที่19บ่มีเงินก็เลยเอามือหนีซะ
10
เพื่อนๆก็เลยลวงหน้าให้หนู
ป๊าดวันที่19พู้น
จ้า
คือบ่เอา
เบ เออเป็นมาก็เลยซื้อพวกอาหารพวกนี้กับปุ่นไปก็เลยไปซื้อเป็นผลไม้ทางไทยมากินแทน
คือ ว่าเลาไปวัดแหน่หั้น คือว่าไปวัดแหน่หั้น
เอ้ย
ขึ้นอืดแล้วแหม
ไปดีถึงสุขเด้อ
ไปดีทั้งสุขแล้วเอาไปวัดแหน่
อย่าได้ห่วงหน้าพะวงหลังเด้อ
พะวงนะพะวงนะแต่ว่าเกิดชาติหน้าขอให้ผมปลงดกๆเด้อ
ว้าย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แรง แรงอยู่นะ
ฟื้นแล้ว เออ อ่ะตามบายตามบายโอ้ยน้องแก้ม วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
วันนี้บอกเลยว่าดีกว่าเมื่อวาน เออ สุดยอดพักผ่อนพักผ่อน
ค่ะ
ให้เปล่าน้ำเน่
หือ
เสื้อเนี่ยสิได้ตัดอยู่ได้เนาะ
ได้แหละเนาะ
บ่แม่นเราสิได้เมื่อเร็วกว่ากำหนดบ่
เอาจ้ะคือ
หึ
แปลกๆ
เออแปลกๆได้บอดโพสต์อยู่เมื่อกี้
บ่ได้ว่ามีก็ไปมีก็เฮ็ดบ่มีก็กลับบ้านคันจบ
ฮะ ก็รอดูสถานการณ์เพราะเราเห็นเราบอกว่าสถานที่ลงยากเกือบทุกหม้อง ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่ามีงานมื้ออื่นเราก็ต้องรู้เนาะ
สู้ค่ะ ไม่หวั่นค่ะ
ไม่เป็นไร ทองขึ้นราคาตอนนี้
โดย
เราเอาไปจ่าย
ถ้ายืมไปขายเลยนะ <laughs> ค่ะ
อ่ะพักผ่อนพักผ่อนไปดู บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ
มาม่าครับ60ครับ60ครับมาม่าครับ มาม่าครับลวกคณะยาดีครับผม60ครับ
อัน ได้เวลาแล้วได้ยัง
เออ
ได้เวลาเว้าได้บัดนี้
มาหันนอนเนาะ
นอนเด้แต่นี่ก็สิลุกมาเว้าตั่ว คุณ
ถ้าเผื่อคนอยากครับ60ครับมาม่าครับ ลวกแล้วเรียบร้อยครับเครื่องปรุงใส่เสร็จแล้วครับผม หรือจะ
มื้อวานเพิ่นจังเว้า
60 จั่งใดไปขอเขาอยู่
หรือ
เดี๋ยวเบิ่ง
จะเติมข้าวเหนียวด้วยครับ70ครับ
มื้อวานเพิ่นจังเว้าบ่ออกมื้อวานเทิงจม
ฮะ
ร้อนหลาย
จมเหาะน้ำก็บ่มีอาบแล้วเมื่อวานนี้
น้ำก็บ่มี
ได้อาบน้ำล้างดาก ค่อยไปตักเอาอยู่หม่องโคกอยู่ข้านน่ะค่อยฮ้อนหลาย
ป๊าดอย่าว่าเถาะ
อยู่ถังนั่นนั่นเขา
อยู่ถังขาวๆพุ่นแหมมีแต่ขี้ฝุ่นเพิ่นตักน้ำร้อนคักหลาย
ค่อย ค่อยก็ค่อยเอาอันละขันค่อยก็ไปเข้าห้องอันนี้ค่อยก็ตักเอาอีกขันหนึ่งค่อยดิ
ตั้นน่ะนะ
เออค่อยได้สี่ขัน ค่อยฮ้อนแล้วค่อยใจสิขาดค่อยอยากยางให้ตายพอมันเหนียวเนาะ บาดข้อยก็มาช่วยคิง
ตั้งแต่ยามมื้อเช้าพู้นเนาะเราเนาะ
โอ้ยมันเหนียวไม่วันทั้งแดดเนาะข้อยก็ใจร้ายข้อยก็อาบน้ำขี้นั่นแหล้ว แม่มันเลยว่าซั่นบัดนี้
มื้อนี้ไคแหน่มื้อนี้
มื้อนี้ไคแหน่มีน้ำอ
เออมื้อแต่ว่ามันนี่
4 โมงก็ไปอาบ
าบ
อาบอยู่มันไกลไคแน่ก็บ่
อีกนี่
แต่ว่าตอนนี้
มีอาบอยู่
บ่ไกลแล้วนี่มันใกล้ๆนี่
แม่นแล้วบ่
สายยางเปิดทวนๆเลยอาบ
เจ้าก็ไปอาบตัว
ไหลตลอดเลย
ถังเราไปเปิดเอา
ห้าปวดขี้เด้
ปวดฉี่ก็ลุกเข้าห้องน้ำ
ที่ไอ้ห้องน้ำเขาไม่ขี่มันนี่เกือบข้อยแล่นบ่ทันเด้บางหนึ่ง
ห้องน้ำก็พุ่นน่ะ
บ่นี่แหล้ว
นี่แหม
มันมีห้องน้ำอยู่แหม
ขี้ได้อยู่ติ
ฟังทางพี่
อ้าว
เออ
ฟังทางพี่
ขี่ได้สองห้อง
อืม
น้ำมันก็ไหลอยู่
ตอนอาบน้ำบ่ล่ะจั่งสิไปทำท่า
เกือบแล่นบ่ทัน อืม
แล้วก็เปิดน้ำใส่ถังเราเข้าอาบในห้องน้ำก็ได้
อืม ติ
แม่นโอ๊ยห้องน้ำมันแคบเปิดบ่ได้
เออมัน
ก็เปิดใส่ถังอาบอยู่หั้นแหละอาบข้างนอกก็เย็นกะด้อ
เออ ทางอาบแล้วแม่น นุ่งส่งขาสั้นอาบพุ่นก็ได้
อือ
ไอ้เหี้ยเจ้าส่งขาสั้นไปไส
ป๊าด
อยู่กระเป๋าขาวๆ
ส่งข้อยตกข้อยตาก
บ่ก็ถามส่งขาสั้นแม่นยายดูกัน
กระโปรงขาวๆ
บ่ส่งข้อยมันข้อยตากไว้มันตกข้อยใส่อาบแดดใส่อาบ
เพิ่นซื้อ เออ
เดี๋ยวสิไปเอาขึ้นไป
เดี๋ยวฮอด
มันอืดแล้วมาม่าน่ะ
โอ้ยบ่ให้มันใครยังจะได้หลายกันนั่นใครยังได้กินหลาย
มื้อนี้ยังไคกว่ามื้อวานอีกหลายพี่น้อง ไคกว่ามื้อวานได้สระผมได้สระผมได้อาบน้ำรู้สึกว่าสดชื่น
มีแห้ง
มีแรงตั่ว
แต่ว่าข้าวเดียวกับเหนียวข้าวเดียวกับเหนียวอีกเลย
ก็ดีกว่า
ข้าวเดียวก็เหนียวไผก็เฮาบ่ได้อาบ
ป๊าดมื้อวานนี่4 โมงแลงเนาะจั่งได้อาบเนาะคิดเบิ่ง4 โมงแลงจั่งได้อาบ
เพราะว่าแต่4 โมงแล้วเล่นบัดนี้
4 โมงแลงพ่อใหญ่หวังไปใดห้างบ่ได้อาบ
ตอนดึกเขาเด็กน้อยไปอาบเปิดติดบ่บุบ่ติดอีกมั้ง
บ่มีบ่ค่อยไปบ่มี
บ่มีเขาไปอาบเซเว่นตัวบัด
อืม
ให้กันลังไปเซเว่น ข้อยได้อาบบัดตอนเลิกเรียนแล้วข้อยจะมีแรงหันใจโล่งอาบ
อืม อืม
อัน
เดี๋ยวเบิ่ง เฮ้มื้อคืนวีให้เฮาส่ำนี้ก็ว่าทวงบุญคุณเฮา
เออๆ
บัดเฮาพู้นกิโลหนึ่งหิ้วน้ำมาไว้ให้ถังหนึ่งมาไว้ท่าอาบเฮาก็บ่ได้เว้าอิหยัง
เออ อันนี้เว้าเด้อหนึ่ง
เว้าเดะ
อืม
อืม
บ่
วีให้วีให้เพิ่นว่าเดะวี
อืม
วีน้อยเดียวน่ะ
เฮาก็รู้จักเออบัดเฮาหิวน้ำพู้นแหมถังใหญ่ๆแหมหิ้วมาไว้ท่าให้อาบแหมเฮาลิโตนว่าบ่ได้อาบน้ำแหม
บ่ ย้านบ่เห็นน่ะ ย้านเพิ่นบ่เห็นความดีเจ้าของ
อ๋อก็เลยบอก
ได้บอกปฏิว่าอั่น
ภาษาวีนั่งอยู่กับหม้องนี่แหมวีนั่งอยู่
สร้างแต่ความร้างให้แท้
วีอยู่นี่แม่นบ่นี่
กับหม้องเออ
วีบางเช้าข้อยเห็นวีวีน้อยเดียวยายดูกวีน้อย่เดียว
แหมข้อยก็รู้จักอยู
นี่จนหลับไปแล้วเนาะคนจูดๆอยู่
อืมแต่ว่าบางหนึ่งเลากลอยู่ยายดูก <chuckles> กึกๆ <chuckles>
มื้อนี้มีมื้อนี้ล่ะได้นอน
เอ้าถ้วยที่สองแล้วนี่ เมื่อกี้กินแล้วแม่นบ่
เจ้าฟันไม่กิน
อ้าวจักแล้ว
มันหัวตะลุกไหม
บ่เอา
เอาเขามาจัดการ
อืม
ไม่เข้าไปนี่บ่ครับว่าหัน
แม่นไปเร็วๆบ่มันอั่นมันมีขันอันหนึ่งข้อยตักขันไว้ไปล้างดากแต่ว่าน้ำในหั้นมันมีล้างลงอยู่
ใส่ถังบ่ครับ
เอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้องพ้องไปสุขุสุคนนะครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ให้เบิ่งบรรยากาศ ว่าทีมงานเราอยู่กันจั่งใด
อาจสิเอาน้ำเนี่ยจักตอนเท่านั้นล่ะแม่
นะครับผมอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนนะครับ
กินเนี่ยจักตอน อันนี้สีมันก็บ่เป็นตาแซ่บทีนี้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ